วันนี้นะคะเช้าวันเสาร์เป็นวันหยุดที่เราจะออกไปรีแลกซ์กันวันนี้เราจะไปเยี่ยมกลุ่มเพื่อนที่ทำร้านกาแฟ แบบริมทางเดี๋ยวเราไปทางเส้นทางลาดยาว กันค่ะ ตอนนี้น้องส้มพาเที่ยวนะคะเราก็มาอยู่ถึงร้านกาแฟช้างยิ้มแล้วค่ะที่ตอนนี้กำลังโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลนะคะเรามารู้จัก
สบายสบายนะครับ วันนี้โอ้โหบาริต้าเรามา ทำกาแฟนะครับนี่เป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงครับ
กับคนชงและเจ้าของร้านกันค่ะ
โอ้โหได้ feel ดีนะครับ
ได้ feel เลยค่ะ
มีใครสั่งโกโก้มาเหมือนได้ยินเมื่อกี้นี้
อืม มี โอเคนะครับ นี่ อันนี้เมนูอะไรครับผม
ได้ครับผม
นมคาราเมลค่ะ
อ๋อนมคาราเมลโอ้โห
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
แนะนำตัวให้หน่อยครับ
เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวผมชื่อต้อมครับแต่ว่าเขาเรียกกันตามฉายาก็เรียกช้างครับผม ครับ
ต้องมีที่มาที่ไป
ช้างยิ้มใช่ไหม
ที่มาของชื่อร้าน
มีที่มาที่ไปมันเกิดจาก เมื่อก่อนผมเด็กๆแล้วผมก็ไปดูเขาเล่นบอลไงครับแล้วก็ ผมเป็นคนชอบยิ้ม พอยิ้มยิ้มไปแล้วก็เนี้ย
อืม
มันมีทีมนักบอลอ่ะมันชื่ออะไรช้างดำ
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ที่เขาหันมาเจอผมเขาก็เห็นผมนั่งยิ้มเขาเลยเรียกผมไอ้ช้างยิ้ม
อ๋อนั่น
ไอ้ช้างดำมั่งอะไรมั่งอะไรพวกเนี้ย
นี่เป็นที่มาของชื่อ
ใช่ครับต้นกำเนิดช้างเนี่ยฮะ
ช้างยิ้ม อืม
ตอนแรก
แล้วก็ สองคนข้างหลังนั้นเป็นใครครับแนะนำหน่อย ไหน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นี่เป็นผู้ช่วย
เป็นไงบ้าง
ครับผู้ช่วยนะครับ
ตาแก้ว
เอาละครับ
แก้วกับน้ำแข็ง
นี่
แสดงว่าได้สัดส่วนแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว
เอาละครับ
ชงเองกินเองนักเลงพอ
แก้วแรกนะครับนมคาราเมลนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมานี่นะฮะเพื่อที่จะ
วัตถุดิบง่ายๆนะครับ
ให้กำลังใจนะครับ
โดยการ